สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมซันนะครับ N A V A D E T Y Navadet Y ไม่ใช่ Navadet นะครับผมก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้ขอเปิดคลิปของปีใหม่ด้วยเป็นเอ่อ สองพันยี่สิบสอง resolution แล้วกันนะครับผมจริงๆ so called resolution wish list อะไรก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าจริงๆ ปีที่แล้วอะผมซื้อของสเปะสปะมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆต้องขอเกริ่นกันว่าตัว resolution หรือว่าตัว wish list ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผมจะมาเอ่อแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูวันนี้ไม่ได้หมายความว่าผมต้องซื้อทุกชิ้นนะ แต่เป็นสิ่งที่เรา list เอาไว้ว่าเราอยากได้ แล้วก็ถ้าเราจะต้องซื้อจริงๆ จะต้อง spend อ่ะก็พยายามจะเกาะกับสิ่งนี้เอาไว้ก่อนเป็นแบบเป็น first priority อะไรเงี้ย ถ้าครบก็ดี แต่ก็น่าจะใช้ตังค์เยอะมาก ถ้าไม่ครบก็โอเคอะไรเงี้ย แล้วก็พยายามจะแบบไม่ได้แบบออกไปจากสิ่งที่เราคิดเอาไว้มากๆ เพราะว่าแบบปีที่แล้วก็สเปะสปะมากจริงๆอะไรเงี้ย โดยเฉพาะยิ่งแบบกระเป๋าจิ๋วอะคือเทรนด์กระเป๋าจิ๋วมันมาแรงใช่ปะแล้วราคามันก็แบบไม่ได้แรงมากอะไรเงี้ย ก็แบบซื้อไปเยอะมากอะตามนั้น ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมจะได้ไม่เสียเวลา จริงๆก็แอบลงใน ไอ จี ไปแล้วแหละเนาะ ก็จะมีทั้งหมด สอง รูปนะ ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นนะครับผม นี่แอบส่องไปด้วยเดี๋ยวลืม ก็จริงๆเกริ่นก่อนก็คือปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย จริงๆตั้งใจว่าตั้งใจว่าถ้าจะซื้อกระเป๋าก็อยากได้แหละ แต่ก็อยากจะได้กระเป๋าที่เป็นแบบ full size จริงๆจังๆมากกว่า คือครั้งในคลิปที่แล้วเนาะที่ได้น้อง Balenciaga Le Cargo มาที่เป็นไซส์ medium ซึ่งมันเป็นไซส์แบบเป็นไซส์กระเป๋าที่ใช้งานได้จริง แล้วพอได้เอาไปลองใช้ดูอะเฮ้ยรู้สึกว่าแบบคิดถึง feeling เนี้ยมากๆ คือตั้งแต่เทรนด์กระเป๋าจิ๋วมันมาใช่ปะมันกลายเป็นว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเราก็แบบอินกับมัน แล้วด้วยความอย่างที่บอกเนาะราคากระเป๋าจิ๋วส่วนใหญ่ราคามันจะแบบไม่ได้แรงมาก มันจะแบบซื้อง่ายกว่ากระเป๋าไซส์ใหญ่อะไรเงี้ย ไม่นับ Chanel นะ เพราะว่าส่วนตัวก็แบบเออไม่ค่อยได้สนใจแบรนด์นั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ย ถ้าเป็นแบรนด์ทั่วๆไปใบหนึ่งก็ตกประมาณสองสามหมื่น แล้วยิ่งพอเราย้ายมาอยู่สิงคโปร์ใช่ปะแบบเราก็ตั้ง benchmark ไว้ในใจว่าแบบเออถ้าใบละประมาณพันหนึ่งไม่พันหนึ่งพันห้าอะไรเงี้ยมันก็แบบซื้อซื้อได้เออประมาณนั้น สรุปก็แบบงอกมาเยอะมาก แล้วก็การใช้กระเป๋าจิ๋วจริงๆข้อดีก็ดีนะ มันน่ารักดีแล้วมันก็แบบเบาๆเนาะก็แบบใส่ essential ได้ครบอะไรเงี้ยแต่ข้อเสียก็มีข้อเสียบางทีคือเหมือนบางทีเราก็ต้องแบบจะออกไปไหนอะมันต้องคิดเยอะว่าแบบต้องพกอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องแบบมีการ reduce size ต่างๆเออประมาณนั้น ซึ่งพอไม่ได้ใช้กระเป๋าไซส์ที่เป็นแบบ full size full size นี่ที่เนี้ยไม่ใช่ over size คือกระเป๋า over size บางทีพอมันใหญ่ไป มันก็อาจจะมีแบบ pro หรือมี possibility บางอย่างให้เราอยากจะยัดของไปเพิ่มแบบใส่ของเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย full size อย่างเช่นน้อง Balenciaga ที่เพิ่งได้มาใช่ไหมใบนั้นน่ะดีมากตรงที่ว่าแบบเฮ้ย feeling ในการแบบเอาอะไรก็ยัดเข้ายัดเข้าไปในกระเป๋าอะมันหายไปนานมาก เพราะว่าสมัยที่มันเป็นเป็น mini bag มันทำแบบนั้นไม่ได้เออก็เลยคิดว่าปีนี้พยายามจะ ไม่อยากใช้คำว่าลดเลยอะพยายามจะไม่ซื้อตัวที่มันเป็น mini bag เลยดีกว่าอะไรเงี้ย เพราะจริงๆก็แอบมีหลายใบแล้วด้วย ก็ไม่รู้จะซื้อเพิ่มทำไมอะไรเงี้ย ก็ถ้าเป็น wish list จริงๆอะมีกระเป๋าอยู่สามใบ ซึ่งเป็นใบที่หนึ่งเป็นหนึ่งใบที่แบบเพิ่งอยากได้ อีกสองใบคือวอลแวร์มาหลายปีแล้ว หลายปีในที่นี้คือแบบน่าจะปีสองปีแล้ว แต่ก็แบบไม่ได้ซื้อสักทีอะไรเงี้ย ก็เริ่มจากใบแรกนะผมก็เป็นน้องใบใหม่ที่เพิ่ง pop up เข้ามาในหัวคือน้องเอ่อ Balenciaga นะครับผม เอ็กซ์ เอ็กซ์ Bag นะครับผมจาก Collection Summer สองพันยี่สิบสอง ซึ่งตัวนี้ยังไม่ได้วางขาย เออ แต่ว่าบังเอิญไปเห็นข้อมูลมา ชื่อว่าน้อง เอ็กซ์ เอ็กซ์ Bag ซึ่งเป็นการอัปเดตในส่วนของเอ่อตัว Hourglass Bag นะครับผม ซึ่งข้อดีของมันที่จริงๆเลยก็คือตัว Hourglass Bag เนี่ย ตรงก้นมันจะมีความโค้งใช่ไหม ตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ Bag ตัวเนี้ยก็เพิ่ม space ตรงความโค้งคือไม่ทำให้เสีย space ไป เพราะฉะนั้นก็สามารถใส่ของได้เยอะขึ้น แล้วก็แบบอย่างมีนัยสำคัญเลยนะ เพราะไอ้ความโค้งอะบางทีแบบ shape ของของมันเป็นเหลี่ยมอะไรเงี้ย มันก็จะมีส่วนที่หายไปค่อนข้างเยอะ แต่ว่าตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ Bag ตัวเนี้ยที่อ่านในเออเป็น description box ของ collection ตัว Summer ยี่สิบสอง ในเว็บไซต์เขาเขาบอกว่าแบบเพิ่ม space เข้าไป แล้วก็ใช้โลโก้แบบ บี บี แบบใหม่ที่มันเป็นแบบ บี บี หันหน้าอย่างนี้เนาะ ซึ่งส่วนตัวชอบมากกว่าตัว B ตัวเดียวที่มาจากตัว Hourglass Bag เพราะว่าตัว บี บี ยังไงไอแบบของตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ Bag ตัวแบบใหม่เนี่ย มันมีความ balance กว่า แล้วก็มีความ understated มากกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็เท่าที่เห็นนะ อันเนี้ยแอบเดาอะว่ามันมันน่าจะมาแบบคล้ายๆสายแบบน้องแจ็คกี้อะคือถือเป็น shoulder bag ก็ได้ แล้วก็มีเข็มขัดจิ๋วให้เส้นหนึ่งเพื่อต่อให้มันเป็นแบบ cross body bag ได้ด้วยอะไรเงี้ย แอบเห็นจากรูปเนี้ยเดี๋ยวลองดู ไม่แน่ใจว่าไซส์กลางอะที่อยากได้อะจะมีฟังก์ชันนี้หรือเปล่า เออ คือถ้ามีก็รู้สึกว่าน่าสนใจ ที่สำคัญคือกระเป๋า Balenciaga ราคาไม่ได้แรงมากขนาดนั้นอะไรเงี้ย แทบจะไม่มีกระเป๋าราคาถึงแสนเลยด้วยด้วยซ้ำมั้งแบบที่มันเป็น normal production ปกตินะ ไม่ได้เป็นแบบเวอร์ชันประดับเพชรประดับอะไรวิงวิงมากมายอะไรเงี้ย เออ เป็นกระเป๋าที่ราคาดีแล้วก็ understated แบบไม่ค่อยชนใคร แล้วก็มีเออดีไซน์ที่น่าสนใจ เออ แล้วก็คุณภาพดีด้วยอะไรเงี้ย ก็เป็นใบแรกที่อยากได้ ส่วนกระเป๋าใบที่สองที่อยากได้ก็คืออันนี้วอลแวร์มานานมากแล้ว แบบมากจริงๆ น่าจะตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ที่ออกมาใหม่อ่ะ ก็คือน้อง Fendi นะครับผมที่เป็นเอ่อน้องบาเอ่อ Fendi Baguette Men ในไซส์ large คือตอนที่ Fendi Baguette ออกมาแบบ re-edition มาใหม่ แล้วเขาแบบมีข่าวว่าจะออกเป็นเวอร์ชันผู้ชาย ตอนนั้นน่าตื่นเต้นมาก แล้วก็ตอนที่ออกมาคอลเลกชันแรกอะมีเป็นหนังสีน้ำตาลพร้อมกับแบบ Gold Hardware ด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้น้อง discontinue ไปหมดแล้วนะสำหรับ Gold Hardware ใน Men Collection ก็เลยแต่เป็น Silver Hardware แล้วก็ตอนออกมาตอนแรกมีหลายไซส์มากๆเลยอะไรเงี้ย แบบไซส์ไซส์ใหญ่ก็มีหลายวาไรตี้อะไรเงี้ย แต่น่าจะขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปัจจุบันไซส์ใหญ่ที่เห็นอยู่ในเว็บไซต์ที่มีอยู่ในที่สิงคโปร์นะครับผมก็จะมีอยู่แค่ สอง แบบ ก็คือน้องหนังเรียบแล้วก็น้องที่เป็นแบบลายปั๊ม เอฟ เอฟ ซึ่งส่วนตัวรู้สึกว่า ไม่ชอบที่เป็นลายปั๊ม เอฟ เอฟ ชอบน้องหนังเรียบมากกว่าอะไรเงี้ย เคยไปลองมาทีนึง จริงๆไม่ได้ลองทีหนึ่งลองที่ไทยมาได้ประมาณ สองสาม ที ลองที่นี่มาอีกทีนึงอะไรเงี้ย ก็ถือว่าชอบมาก แล้วก็ ลองมาตั้งแต่ที่ไทยราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท จนปัจจุบันราคาแบบ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน กว่าบาทแล้วอะไรเงี้ย คือราคาขึ้นอ่ะไม่เยอะมาก ถือว่าโอเค น่าสนใจ แต่สิ่งที่กลัวสุดก็คือกลัวน้องอาจจะ discontinue มากกว่าอะไรเงี้ย คือ somehow ก็แอบคิดว่าไซส์ไซส์ medium อะไซส์กลางไซส์ปกติอะน่าจะมี pro ในการได้หยิบออกมาใช้มากกว่า แต่ว่าชอบ silhouette ชอบจริตของไซส์ large มากกว่า แล้วก็มีแนวโน้มมันจะ discon ก็เลยคิดว่า เออ ถ้าจะต้องซื้อกระเป๋าสักใบหนึ่งหรือ สาม ใบในปีนี้ก็อยากจะให้น้องคนนี้เป็นหนึ่งในนั้นด้วย เพราะแบบชอบจริตในการที่มันถือเป็น top handle ได้ด้วย cross body ได้อะไรเงี้ย ส่วนฟังก์ชันในการทำเป็น belt bag อะก็คงไม่ได้ใช้แบบขนาดใบใบกลางยังไม่คิดจะใช้ใบใหญ่คงตลกมาก ถ้าจะทำเป็น belt bag อะไรเงี้ย อ่ะแต่ว่ามีไว้ก็แบบดูเก๋ๆดีอะไรประมาณนั้น ส่วน ใบที่ สาม ที่คิดว่าอยากได้ ก็ เป็นกระเป๋าที่เล็งไว้นานมาก คือส่วนตัวเป็นคนชอบลายเสือมากๆ ซึ่งกระเป๋าลายเสือ อืม ก็จริงๆ หลาย ๆ ปีที่ผ่านมามีหลายแบรนด์ออกมานะ เคยเห็นของ วาย เอส แอล ซึ่งส่วนตัวไม่ชอบ ไม่ชอบกระเป๋า วาย เอส แอล ไม่ชอบโลโก้ วาย เอส แอล อะไรเงี้ย แล้วก็มีของ Dior ซึ่งของ Dior ทำลายเสือไม่ค่อยสวยส่วนอันนี้เป็นส่วนตัวเหมือนกัน ทุกอย่างเป็นส่วนตัวนะ อย่าเอามาเขาเรียกว่าอะไรอะคิดว่ามันคือ truth ทุกอย่างแบบ อันเนี้ยคิดโดยส่วนตัวจริง ๆ ของ Balenciaga ก็เคยออกมานะ แล้วก็ซื้อไม่ทัน คือตอนนั้นยังไม่ได้อินมากเลย ไม่ได้กล้ามากที่จะแบบซื้อลายเสืออะไรเงี้ย อ่ะ ก็เลยเห็นน้องใบหนึ่งก็คือจากน้อง เอ่อ จากบ้าน Dolce and Gabbana นะครับผม ก็ชื่อกระเป๋าว่าน้อง Sicily Bag ในไซส์ medium ซึ่งไซส์ medium เขาว่ามันไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดนั้น แล้วก็ เป็นกระเป๋าแทบจะแบรนด์เดียวเลยที่สิงคโปร์ถูกกว่าไทย คือที่ไทยอ่ะราคา เอ่อหกหมื่นสอง ที่สิงคโปร์อ่ะสองพันสามร้อยสิงคโปร์ดอลลาร์หรือประมาณแบบห้าหมื่นเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเฮ้ยราคาถูกกว่าแบบ significantly แล้วก็ บ้านเอ่อ Dolce เนี่ยลายเสือลาย leopard เนี่ยเหมือนเป็น ลายเซ็นของบ้านเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็น้องทำมาจากหนัง ซึ่งมันเป็นหนังที่มีความเป็นแบบคล้ายๆ Prada Saffiano เนาะก็คือมีความทนทานแหละ ทนกับการขูดการอะไรก็ตามอะไรเงี้ย แล้วก็สะพายได้หลายแบบเนาะ เป็น top handle ก็ได้ cross body ก็ได้ แล้วก็ไม่ชนใครไม่ซ้ำใคร แล้วก็เป็นลายเสือที่รู้สึกว่าทำออกมาได้ มีความเปรี้ยวแต่ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้สีมันไม่ได้แบบโดดเด่นหวือหวาอะไรขนาดนั้น สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็ somehow ลายเสือแต่งตัวง่ายนะ แบบใส่ชุดเรียบๆทั้งตัว ถือลายเสือก็เข้าหรือแบบจะ dress up ให้มันเยอะไปเลยก็ได้อะไรเงี้ย ก็สำหรับปี สองพันยี่สิบสอง ก็จะมีกระเป๋าที่อยากได้อยู่ สาม ใบก็คือประมาณนี้เนาะ แล้วก็ Category ต่อไปนะ ก็เป็นนาฬิกา นาฬิกาก็มีอยู่แค่เรือนเดียวแหละ คือจริงๆ ความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เริ่มชอบจิวด้วยซ้ำอะไรเงี้ย คือชอบอยากได้นาฬิกาเรือนทอง ซึ่งนาฬิกาเรือนทองอ่ะ บ้านอื่นอ่ะมันแพงมาก คือเวลาเราไปเดินดูใช่ไหม ส่วนใหญ่นาฬิกาเรือนทองที่แบบทำมาจากทอง สิบแปด เค แท้ๆ ส่วนใหญ่จะเริ่มจาก ไอ ดับเบิลยู ซี อ่ะ เป็น automatic รุ่นเดียวที่ผมมีเลย ตัว Portofino เนี่ยสมัยก่อน สามแสนห้าหมื่น ตอนนี้น่าจะ สามแสนเก้าหมื่น อะไรเงี้ย น่าจะราคาเท่าที่เห็นนะประมาณนั้น เออ แล้วก็นอกนั้นถ้าแบบแบรนด์สูงขึ้นอย่างเช่นแบบอะไรเงี้ย อุนซูเนอร์ ก็แบบน่าจะเริ่ม หกแสน ถ้าสมมุติว่ามันเป็น Patek Philippe ตัวที่มันเป็นอะไรอะ เอ่อ Calatrava ก็ประมาณ เจ็ดแปดแสน แถมของก็ไม่ค่อยมีให้ซื้ออีก เพราะคนชอบซื้อตัวนี้ไปพ่วงเพื่อไปซื้อตัวแพง เออ หรือว่าจะเป็นแบบ Vacheron Constantin อะไรเงี้ย ก็เริ่มประมาณ เจ็ดแปดแสน ซึ่งรู้สึกว่าที่มันแพงไป ยังไม่มีปัญญาซื้อเอางี้ดีกว่า เราก็ก็เลยแบบบังเอิญบังเอิญไปเห็นน้อง Chopard ตัวหนึ่ง ซึ่งราคาคือตัวนี้นะครับผม แล้วก็ราคาไม่แรงมาก ต้องขอบคุณพี่หน่อยมากนะครับผมที่อุตส่าห์เออเก็บร้อยผมกลับไปรับ คือจริงๆชิ้นนี้แอบ confirm ว่าซื้อแล้วแหละครับ ที่เออ Chopard นะครับผมประเทศไทย ก็เดี๋ยวจะต้องหาโอกาสบินกลับไทยไปเพื่อไปรับน้องเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็น wish list ที่ achieve แล้วหนึ่งอย่างนะครับผม ก็เป็นนาฬิกาเรือนทอง ซึ่งอันนี้ความเจ๋งคือเป็นเรือนทองทั้งเรือนทั้งหน้าและหลังนะครับผม แล้วก็เป็นเครื่องไขลานด้วย ส่วนตัวชอบนาฬิกาที่เป็นเครื่องไขลาน ชอบจริงๆ แล้วก็ไม่ชอบให้มีเอ่อเข็มวินาที ทำไมไม่รู้ รู้สึกว่าแบบอยากให้มันเรียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ไม่ชอบให้มี date window เพราะรู้สึกว่ารำคาญ แล้วก็แบบเป็น โอ ซี ดี อ่ะ ถ้าสมมติว่าหยิบมาใช้แล้วแบบวันที่ไม่ตรงมันต้องแบบปรับให้ตรงแล้วมันเสียเวลามากอะไรเงี้ย ซึ่งน้อง Chopard เรือนนี้คือตรงทุกอย่างที่ต้องการเลย เพราะว่ามันเป็นนาฬิกาที่แบบมีสองเข็มคือเข็มสั้นเข็มยาว แล้วก็เป็นไขลาน แล้วก็เป็นเรือนทองอะไรเงี้ย ก็ดีชอบมากอะไรเงี้ย เดี๋ยวถ้าสมมติมีโอกาสกลับไทยไปแล้วได้ไปรับน้องมาก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังกันนะครับผม ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้มันจะมีตัว Cartier ก็จริงๆก็แอบ match category ที่อยากได้นิดนึง แต่ว่าข้อเสียของน้องคือน้องเป็นเครื่องควอตซ์ ซึ่งส่วนตัวยังไม่อินกับการจ่ายเงินเป็นหลักหลายแสนเพื่อได้นาฬิกาใส่ถ่าน เอางี้ดีกว่า แต่ somehow อันนี้แล้วแต่คนชอบจริง อันนี้เป็นส่วนตัว คือส่วนตัวชอบนาฬิกาไขลาน ออโต้ยังไม่ค่อยชอบเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็คือเป็นนาฬิกานะครับผมสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง ก็มีแค่เรือนเดียว เพราะส่วนตัวไม่ค่อยซื้อนาฬิกาอะไรเท่าไหร่มากมายอะไรเงี้ย ส่วน category สุดท้ายที่จะซื้อนะ ที่ list เอาไว้ก็จะเป็น jewelry ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อืม หนึ่ง สอง สาม เออ แปด แปด ชิ้น เพราะว่าเราอะ list เอาไว้ สิบสอง ชิ้น อันนี้ก็แอบงงเองเหมือนกัน ก็ทั้งหมดเกือบทั้งหมดมาจากบ้านมาจากบ้านงูบ้านบูการีที่เรารักนะครับผมก็เดี๋ยวจะโชว์รูปให้ดูข้างๆนะว่ามีอะไรบ้าง ก็เริ่มจากแหวนนะ อยากได้แหวนทั้งหมด สาม วง เพราะว่าอะไร คือส่วนตัวเป็นคนชอบแหวนครบทุกนิ้วอะไรเงี้ย แล้วก็เคยไปลองลุคของการที่ใส่ บี ศูนย์ หนึ่ง อะทุกนิ้วแล้วมัน cool มาก เออ แต่ก็ถ้าเราจะซื้อหน้าตาเหมือนกันทุกนิ้วมันก็แบบจั๊กจี้ใช่ป่ะ มันดูแบบอธิบายไม่ถูกก็เลยแบบอยากได้ได้ในหลาย ๆ variation ซึ่งปัจจุบันน่ะมี บี ศูนย์ หนึ่ง แล้วทั้งหมด สอง สองวงนะครับผมก็มีแบบหนึ่ง band ที่เป็น Yellow Gold ใส่นิ้วชี้ แล้วก็มีตัวที่มันเป็น สอง band หรือ สาม band นะ ไม่แน่ใจ เออสอง สอง band ที่เป็น white gold ใส่นิ้วก้อยแหละ ก็ยังขาดอีก สาม นิ้วใช่ไหมที่เราจะต้องแบบสานฝันความแบบมี บี ศูนย์ หนึ่ง ครบ ห้า นิ้วให้ได้อะไรเงี้ย เออ ก็เพราะฉะนั้นก็เลยอยากได้ บี ศูนย์ หนึ่ง สาม วงในปีนี้ใน variation อื่นนะครับผม วงแรกที่อยากได้ก็คือจะเป็นน้องเอ่อ บี ศูนย์ หนึ่ง ใน collection ที่เป็นแบบ ยี่สิบ ปี anniversary ซึ่งเอาจริงๆยังพอหาได้ อันนี้น่าจะราคาประมาณเกือบเกือบแสน ตัว ยี่สิบ ปี anniversary เนี่ย ความเจ๋งของมันคือมันจะมีทั้งหมด ห้า ชั้น เออ ซึ่งมันก็จะแบบ statement ก็คือเด่นมากไปเลยอะไรเงี้ย เคยไปลองที่พารากอนแล้วชอบมาก ตอนนั้นลำใหญ่ไม่ยอมซื้ออะไรเงี้ย ไม่มีตังค์ด้วยแหละ อ่า แต่ตอนนี้ก็แบบตั้งไว้เป็นธงว่าแบบเออ ฉันอยากได้ ถ้าได้มาก็จะใส่ที่นิ้วนิ้วกลางนะครับผม เพราะว่ามันก็ statement ที่สุดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกวงหนึ่งที่อยากได้นะ ในเมื่อเราอยากได้ตัว ยี่สิบ ปีใน Pink Gold ใช่ไหมหรือ Rose Gold ในเมื่อนิ้วชี้เราเป็น Yellow Gold นิ้วกลางเป็น Rose Gold แล้วก็นิ้วก้อยเป็น White Gold ละ ฉะนั้นน่ะนิ้วนางอ่ะอยากให้มันมีอะไรพิเศษ เพราะมันเป็นนิ้วนางข้างซ้ายใช่ไหม ก็เลยแอบอยากได้น้องเอ่อ บี ศูนย์ หนึ่ง ใน White Gold แล้วก็มีเพชรชู ซึ่งจริงๆอ่ะอันนี้อยู่ในคอลเลกชันของเป็นแหวนมั่น ซึ่งไอตัวเพชรตัวเนี้ยก็ต้องมานั่งลุ้นว่าณเวลานั้นน่ะจะได้แบบไซส์ประมาณไหน แต่ใจเราอะอยากได้สักประมาณแบบ สามสิบถึงห้าสิบ ตังค์อะไรเงี้ย ก็ตั้งงบไว้ไม่น่าจะอยากให้เกิน สองแสน เออ แต่ก็รู้สึกว่าก็ดูพิเศษดี ถ้าสมมติว่านิ้วนางจะมีความเป็นแบบ มีเป็นแหวนเพชรชูอะไรเงี้ย แล้วเพชรชูทั้งทีก็ขอให้มันเป็นแบบ บี ศูนย์ หนึ่ง ละกัน จะได้แบบเข้าพวกกับทุกนิ้วที่มี แล้วก็ดูทรงคุณค่าด้วย แล้วก็ somehow มีเพชรที่เป็นเพฟของแบรนด์ใหญ่มา ชิ้นสองชิ้นแล้วอะไรเงี้ย ก็อยากจะได้เป็นเม็ดใหญ่ๆบ้าง เออ ประมาณนั้น แล้วก็แหวนวงสุดท้ายที่อยากได้นะครับผม อันเนี้ยก็ต้องใส่นิ้วโป้งเนาะ ในเมื่อทุกนิ้วเนี่ยมีครบแล้ว Yellow Gold Rose Gold แล้วก็ White Gold นะ แหวนที่ใส่ในนิ้วโป้งเนี่ย ก็จะต้องเป็นแหวนที่เป็นคอลเลกชันพิเศษ ก็คือในหนึ่งวงเนี่ยเหมือนจะมีทั้งหมดสอง สอง band แต่ว่ามีทองมีทองทั้งสามอันเลย ก็คือตรงพื้นที่หน้าตัดเนี่ยเป็น white gold ตรงกลางเป็น rose gold แล้วก็ตรงอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นหน้าตัดเป็น yellow gold อะไรเงี้ย ก็น่าจะใส่แล้วดูเข้ากันดีเนาะห้านิ้ว ซึ่งวงนี้ก็น่าจะประมาณ เจ็ดแปดหมื่น หรือไม่ก็เกือบเกือบแสนอะไรประมาณเนี้ย เออ ก็ Now or never เนาะคือถ้าสมมติยิ่งซื้อของพวกนี้นะ เอาจริงๆ เอาไปขายต่อมันราคาไม่ดีหรอก แต่ว่าสำหรับเราที่แบบ แหวนนะมันจะมีความ customize ระดับหนึ่งคือแต่ละคนมันนิ้วมันไม่เท่ากันอะคืออย่างผม ห้า นิ้วอะ ไซส์แหวนยังไม่เท่ากันสักสัก สักนิ้วเลยอะไรเงี้ยหรือบางที swap จากซ้ายไปขวาอะยัง ใส่ข้ามกันไม่ได้เลยในนิ้วเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องซื้อที่ราคา retail ใช่ไหมถ้าซื้อก่อน ก็จะได้ถูกกว่า เพราะสุดท้ายของพวกนี้มันก็มี prone มีแบบเทรนด์ในการขึ้นราคาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาดูกันว่าแบบ จะได้ตามที่ต้องการหรือเปล่าเนาะในปีนี้ อันนี้ก็เป็นธงเฉยๆ ส่วน category ต่อไปก็คือต่างหูนะครับผมต่างหูปีนี้ อยากได้อะไรที่แบบเรียบง่าย คือปีที่แล้วขายน้อง เอ่อ Bulgari Bulgari ที่เป็นแบบ single earring ไป สอง ชิ้นนะ แต่ตรงกลางมันเป็น onyx เพราะตอนนั้นก็บ่นว่าแบบเฮ้ยเราอยากได้เป็นเพชรมากกว่าอะไรเงี้ย จนกระทั่งขายได้แล้ว สอง ชิ้น จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อตัวเพชรอยู่ดี ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะถึงจุดที่ต้องซื้อแล้ว เพราะว่าราคามันก็ขึ้นมาเรื่อยๆละซึ่งเพราะฉะนั้นต่างหูที่อยากได้ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมก็คือต่างหูน้อง บี ศูนย์ บี ศูนย์ นะครับผมที่เป็น Single Earring แล้วก็เป็น Pave Diamond สองชิ้นก็คือมาใส่ทั้งสองข้าง ตอนนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ต้นๆ เออ ก็ยังพอซื้อได้อยู่ แล้วก็ข้อดีคือ ซื้อทีละข้างได้ด้วยอะไรเงี้ย ไม่ต้องแบบซื้อทีเดียวข้างหนึ่งเกือบแสน เอ้ยแบบคู่หนึ่งเกือบแสนอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งชิ้นสุดท้ายของ Bulgari ที่อยากได้ในปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือสร้อยคอ คือเคยทำคลิปป้ายยาน้อง สร้อยคอ บี ศูนย์ หนึ่ง นะ ในแบบทั้ง บี ศูนย์ หนึ่ง Rock บี ศูนย์ หนึ่ง ธรรมดา แล้วก็ตัวที่เป็นตัวตัวเซรามิกอะไรเงี้ย มาเมื่อประมาณแบบ ต้นต้นปีที่แล้ว เพราะว่าตอนแรกอะไป deposit ไว้ แล้วสุดท้ายก็เปลี่ยนใจไปเอากำไลงูแทน เออ เพราะว่า อยากได้มากกว่า แล้วก็แบบมีตังค์ที่ซื้อได้แค่ชิ้นเดียว ไม่สามารถซื้อกำไลงูพร้อมกับสร้อยได้ ก็เลยอ่ะต้องเทสร้อยไปก่อนอะไรเงี้ย ฉะนั้นปีนี้ก็ยังอยากได้อยู่ ซึ่งราคามันขึ้นมาสองรอบแล้วจำได้ตอนนั้นอะ ยังไม่ถึงแสนเลย ตอนนี้น่าจะประมาณแบบแสนหนึ่งแสนสองแล้วอะไรเงี้ย ก็ก็โอเค คือชอบตรงที่ว่าเรามีต่างหูในคอลเลกชันเดียวกัน แล้วเวลาประกอบให้มันแบบ เป็น dangling สามอันอะมันดู cool มากเลยแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าสุดท้ายถ้าเรายังไม่ซื้อปีนี้สุดท้ายแบบไม่ว่าจะเป็นปีหน้าหรือช่วงไหนเราก็ยังอยากจะได้มันอยากจะแบบวอลแวร์กับมันอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าเออถ้าจะต้องซื้อสร้อยสักชิ้นหนึ่งในปีนี้ก็อยากจะได้เป็นน้อง บี ศูนย์ หนึ่ง นะครับผมก็คือนั่นแหละครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะ ที่อยากได้ในปีนี้ก็คือ มิกิโมโตะนะครับผมเป็นสร้อยคอมุกแบบ strand อันนี้ก็เหมือนกันเคยไปลองมาหลายรอบแล้วก็ชอบแต่แบบ ยังไม่มีโอกาสได้ซื้อสักทีคือจริงๆมิกิโมโตะมีหลายชิ้นนะมีกำไลข้อมืออันนึงใช่ไหมที่เป็นแบบมุกมุกรอบแล้วก็มี ต่างหูสองคู่ เออ แล้วก็มีสร้อยคอที่เป็นมุกเดี่ยวเส้นหนึ่ง แล้วก็มีตัวที่มันเป็นอะไรอะ เออตัว ear clip อีกหนึ่งชิ้นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดในความแบบเติมเต็มคอลเลกชันมุกของผมอะก็คือสร้อยคอมุกรอบนั่นแหละ แต่ว่า somehow อะการที่เป็นผู้ชายอะถ้าใส่เม็ดใหญ่เกินไปส่วนตัวเหมือนกันนะ รู้สึกว่าเหมือนแบบ เหมือนเหมือนพระจีนที่แบบเอออมิตาพุทธอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องแบบหาเม็ดเล็กๆหน่อย ใจอะมองไว้คือสร้อยข้อมือสั่งทำพิเศษ ห้าจุดห้า มิลใช่ปะสร้อยคออาจจะหาประมาณ หก มิลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ต้องเกรดดีมากแบบเกรดสามโอเค น่าน่าจะราคาอยู่ที่ประมาณแบบ เจ็ดแปดหมื่น บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่ ซื้อได้ แล้วก็มุกมันเก็บไว้ได้เรื่อยๆ นานๆ แล้วก็แบบเป็นชิ้นที่คลาสสิกอะไรเงี้ย คลาสสิก เออ แล้วก็พอมาสิงคโปร์ผู้ชายสิงคโปร์อ่ะแบบ straight เลยอ่ะใส่ สร้อยคอมุกกันเยอะมากแบบอย่างน่าตกใจบางคนไม่แต่งตัวไม่แต่งอะไรเลยใส่เสื้อยืดใส่สร้อยใส่สร้อยมุกอะไรเงี้ยก็เฮ้ยมันเท่ดี ก็รู้สึกว่าอยากได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ซื้อทั้งทีก็อยากจะให้มันแบบ เป็นมิกิโมโตะไปเลยจะได้เป็นเซตเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะก็เป็น สิบสอง item ที่ อยากได้เป็น resolution ของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมก็หวังว่าผมจะ เอ่อ follow ในสิ่งที่เราพูดเอาไว้แล้วกันเนาะเพราะว่า แบบ มันก็เกิดขึ้นได้นะอย่างมันอาจจะมีความสเปซสปาเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติจะซื้อของใหญ่สักทีหนึ่งก็พยายามจะ ใช้อันนี้เป็น reference ละกันเออประมาณนั้นอย่างที่บอกอีกครั้งหนึ่ง เซตเอาไว้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องซื้อครบทุกชิ้นนะครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นแบบ เป็นเอ่อ pattern ละกันเนาะหรือว่าเป็นเป็น reference ของผมเองเนี่ยแหละ ว่าถ้าจะซื้ออะไรคำนึงคำนึงคำนึงถึงคลิปนี้ให้ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เพื่อนๆคนไหนมีอะไรที่ อยากได้ในปีนี้นะครับผมก็ลองมาแชร์ด้วยกันได้นะครับผมยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ